วิธีฝึกให้ลูกนอนหลับยาวและฝึกให้ลูกเลิกมื้อดึกนั้น ควรฝึกเมื่อลูกอายุ 4-6 เดือนขึ้นไป นอนหลับยาวคือลูกสามารถนอนหลับนาน 6-8 ชั่วโมงติดต่อกันได้ โดยที่ลูกไม่ตื่นขึ้นมากินนม วิธีการฝึกให้ลูกนอนหลับยาวมีทั้งแบบค่อยเป็นค่อยไปและแบบหักดิบคุณพ่อคุณแม่ลองฟังดูแล้วก็เลือกเอาว่าจะใช้วิธีการใดกับลูกน้อย สามารถฝึกได้ทั้งสายเข้าเต้าและสายดูดขวด แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกอย่างน้อย 7 วันขึ้นไป หากได้ลองฝึกไปแล้ว 7 วันไม่เห็นผล และคุณแม่รู้สึกท้อใจเหน็ดเหนื่อยมากให้หยุดพักก่อน ผ่านพ้นไปอีก 1 เดือนถึงค่อยฝึกใหม่ 1. วิธีการฝึกให้ลูกนอนหลับยาวแบบค่อยเป็นค่อยไป ให้ลดความถี่และปริมาณนมลงเรื่อยๆ และให้ลูกดูดนมสั้นที่สุดไม่เกิน 5 นาที จนสุดท้ายลูกสามารถไม่กินนมตอนกลางคืน และสามารถนอนหลับยาวได้ตลอดทั้งคืนในที่สุด 2. วิธีแบบหักดิบแบ่งออกเป็น 3 step ดังนี้ step ที่ 1 3 วันแรกให้ลูกกินนมจนอิ่มแล้วพาลูกเข้านอน เมื่อลูกร้องไห้ตื่นขอกินนม ให้ใช้วิธีการกล่อมที่เคยเห็นผลมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น อุ้มปลอบโอ หากอุ้มปลอบโอแล้วลูกก็ไม่หยุดร้องและร้องนานเกินกว่า 1 ชั่วโมง และเหลือบดูนาฬิกาว่าเกินกว่า 5 ทุ่มหรือยัง ถ้ายังไม่ถึง 5 ทุ่ม อนุโลมให้ลูกกินนมได้แต่เพียงเล็กน้อย แค่พอให้ลูกนอนหลับก็พอ step ที่ 2 วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ทำเหมือน step ที่ 1 เลยค่ะ แต่ไม่มีการป้อนนมให้ลูกกิน หากลูกตื่นขึ้นมาร้องไห้ตอนกลางคืนทำได้เพียงอุ้มปลอบโอและกล่อมให้ลูกหลับ step ที่ 3 วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ทำเหมือน step ที่ 2 เลยค่ะ แต่การปลอบหรือกล่อมลูกนั้นต้องวางลูกลงบนที่นอนเท่านั้นค่ะ ทั้ง 2 วิธีนี้ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ลองไปฝึกทำตามกันดูนะคะแม่ๆ การฝึกให้ลูกเลิกมื้อดึกหรือว่าการฝึกให้ลูกเลิกกินนมตอนกลางคืนนั้น อาจจะทำให้ลูกร้องไห้เสียน้ำตาได้ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลการร้องไห้ของลูกนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจของลูกแต่อย่างใดแม่กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะวันนี้แม่โบไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ